สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับพาดครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ดราม่านะครับมีพระเอกลิเกท่านหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ไปเต้นอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ ล่าสุดพี่หนุ่มเพิ่นก็โพสต์คือกันครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกแบบซี่นะครับ บอกว่ามักตั๋วมักบิดเบือนขนาดนี้ บ่ยอมรับในสิ่งที่เฮ็ดขนาดนี้ แนะนำไปอยู่กับอีมาลีเด้อ ไปอยู่นำเขมรพุ้นเด้อ ตั๋วเก่งบิดเบือนเก่งขนาดนี้ งึดงึดงึด ปาด แล้วก็ลาวก็โพสต์อีกโพสต์หนึ่งครับพี่น้องนะครับ บอกแบบซี่นะครับ บอกว่าออกมาขอโทษดีกว่า ดีกว่าออกมาแถ หรือพูดไปอย่างอื่นนะ เฮ็ดเห็นเห็นกันอยู่ ยังจะแถไปอีก ปาดเป็นครับพี่หนุ่มมันก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายโพสต์อยู่ครับ ถ้าอ่านไปก็สิหลายโพสต์ครับพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าเราก็โพสต์มาแบบนี้แหละพี่น้องนะครับ สุดท้ายแล้วก็รีบออกมาขอโทษประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี นะครับ เห็นแล้วก็ถึกใจหลายครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่าน้องสาวของมาลีนะครับ บางคนก็บอกว่าตอแหลหน้าด้านๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอีหลีพี่หนุ่มแล้วก็หัวเราะนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวก็รู้นะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ส่วน เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกแบบนี้นะครับ บอกว่าบิดเบือนจนเข้าเส้นนะครับ ชีวิตถึงได้ตกต่ำกรรมสะสมปาด เอฟ ซี คนนี้ก็บอกว่าพระธาตุพนมมีกล้องวงจรปิดทุกจุดค่ะแอดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่างึดหลาย เอ ไอ พะนะ โยนขี้ให้ เอ ไอ ปาดพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าพูดอีกก็ถึกอีกนั่นละนะครับ บางคนก็บอกว่าอีหลีเนาะตาหนายอีหลีนะครับ บางท่านก็บอกว่าอ๋อพี่หนุ่มแม่นไผเนาะนะครับ บางท่านก็งงอยู่ครับพี่น้อง พี่หนุ่มเพิ่นบ่ได้บอกไว้ครับพี่น้องที่เราโพสต์เนี่ย เราก็โพสต์เราอาจจะฝันก็ได้ครับพี่น้องนะครับ หรือว่าอาจสิอ่าละเมอนะครับ เพราะว่าปกติเราเนี่ยมักละเมอครับพี่น้องนะครับ เราบ่ได้เอ่ยชื่อเด้อครับพี่น้องนะครับ จากไผแล้วพี่น้องนะครับ ชอบโกหก ชอบบิดเบือนจนเป็นนิสัยซั่นพี่น้อง บอกว่าถ้ามาโกหกแบบซี้ไปอยู่นำเขมรเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เอฟ ซี ถึกใจหลายครับพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์น่ะเยอะมากนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ